โอ้นี่
มาพี่น้องมากินก้อยเนื้อ แซ่บๆในกันนะครับมื้อนี้โอ้ยพี่น้อง ขนาดบ่ทันได้ใส่พริกข้าวคั่วได้นี่พี่น้อง ก็ยังเป็นตากินแล้วนะครับ
นะครับ เนาะอันนั้น
เพื่อใส่ไปแล้วสิขนาดใดนะครับ
เอาตอนนั้นมาจากนั้นอยู่
เอาใส่รถเนาะ
บอกว่าเอาตอนนี้มาแทนดาบนี่เอาแต่ตอนนี้
เอาแต่ตอนเอาแต่ตอนนี้
น้อยๆตอนนี้ก็พอแล้ว นอนนั้นอ้อมหมด
อ๋อพี่น้องเอ้ย จวดจาดแห้งนะมื้อนี้ น้องพรลงไปน้ำปลา ผงชูรสโอ้ยพี่น้องน้ำปลาไปแล้วพี่น้องน้ำปลา จวดจวด
ใส่เกลือไปหลายแล้วเดี๋ยวมันสิเค็ม
นะครับพริก
นี่
ดีก็ใส่ไปหลายแล้ว
ดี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  มีแต่ดีบ่มีแนวซัวเลยพี่น้องเอ้ยผงนัวจวดจ้าด
จวดจัดจวดจัด
ผมว่าก็ใส่รอบนึง
นั่นซอยพังให้ผู้กองนั่นน่ะ
บ่แซ่บบ่แซ่บมันอยู่ไปนั่นพี่เนาะ จวดสุดยอดสุดยอดอ๋อ อ๋อ มาเบิ่ง เมนูเด็ดมันนะมาเบิ่ง ข้าวคั่วบื้อพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บมันอยู่ไปพริกผงบัดเนี่ย หอมขนาดบ่ทันได้ซิมยังหูว่าหอมน่ะพี่น้องเอ้า มือซอยมือซอยมาเบิ่งมือซอยพี่น้อง มือซอยมือซอยเอ้ยสมัยเป็นแมงเบาแว่งสูบซ่าเก่งขนาดนี้พี่น้อง <laughs> มันวิธีการหั่นกับหัวปั๊บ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  ใส่หักขึ้นเมื่อวานนี่บ่
เกลือไหม
<laughs> เมื่อวานใส่หอนหักนะพี่น้อง <laughs>
มันหลายกว่าว่านอยู่
เอาผู้ใดชิมให้ก่อนนะมันพอไปมันขาดอีหยังจังสิใส่หอม
เนี่ย เนี่ยซิม
จางอยู่เต็ม
เคี่ยงแล้วโอ้ยเอาละซิมซิมเอาตอนนี้ไงเนี่ยจะไปเคลียร์โอ้
ยืนบ่เนาะ
มือรด
ยเนาะ
พี่นะ
มันขาดอีหยังสิได้เติมเขาก่อนสิใส่ผัก
ยังไงจวดจัด
จืดบ่หรือจังใดห
เติมผงชูรสอีกครับ
รือบ่ขม ฮะ
เติมผงชูรสอีกแล้วก็บ้านผม
บ่ทันขมมันบ่
ผงชูรสกับบ่ทันผมพี่น้องเอ้ยเอา เติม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 
ไอ้ความเผ็ดความหยังได้ไป
ได้ เผ็ดกะได้แน่อยู่ครับ
มาเนี่ยมา กับลาบได้นี่
จืดบ่ แต่จืดสิใส่เกลืออีกจักหน่อย
เนี่ย จวดจัดจวดจัดพี่น้องเอ้ย
แซ่บแล้ว มันคนเกลือมันอะไรอย่าเพิ่งสิใส่
อืม
กินไปกวนปฏิบัติคือเข้มแต่คือเข้มแต่
นี่เฮ็ดแบบอนามัยซื่อๆได้พี่น้องใส่ซ้อนปกติสิใส่มือนะ เฮ็ดแบบอนามัย
เอาผักใส่เดี๋ยว
อ๋อหอมใส่
ใส่ครับ
นั่นจือบอพี่น้องเข้าขันตัวบาดนี้
ตรวจจัดบ่
ทีเด็ดเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
นี่ยังนี่ อะไรมัน
นี่แหละ
ทีเด็ดหอโหวดนะครับลาบหอโหวดลาบหอโหวดนี่พี่น้องสุดเด็ด เอ้ย
มันเป็นหยังแซ่บบ่แซ่บว่ากันไหมหน้าตามันดี
บ่มีคำว่าบ่แซ่บนะ
บ่แซ่บไปหาหมอ
เบิ่งหน้าตามันดีแล้ว
สุดยอดอีหลีพี่น้องอ๋อ น้องบิวซิมแหน่นะ ซิมแหน่ ตั้งสติตั้งสติก่อนสตาร์ทเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ขาดยังกระแสเอาแล้วเดียว
โอ้มันต้องพี่ดูเป็นจังได ทีหนึ่ง